ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีเมถุนทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการดูดวงของช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีภายในช่วงของเดือนมีนาคม ซึ่งติดต่อกับเดือนเมษายนนี้ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแท้จริง จะมีเทวดาเปิดนำโชคนำลาภให้ดวงของท่านนั้นดีชาวราศีเมถุนภายในช่วงของเดือนนี้ในด้านของอารมณ์ของท่านบางทีบางครั้งนั้นท่านเคยเหน็ดเหนื่อยก็จะมีการเบื่อหน่ายในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านนั้นมีเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการงานบางครั้งนั้นก็มีอาการท้อแท้บางท่านนั้นอยากจะเปลี่ยนงานก็มีหรือบางท่านนั้นอาจอยากจะหางานใหม่ก็มีบางท่านก็ จะพบกับสิ่งที่สมหวังบางท่านนั้นอาจจะมีการไม่พบกับความสมหวังบางสิ่งบางอย่างนั้นในเรื่องของการเงิน การทองนั้นบางสิ่งท่านเคยรอคอย ในช่วงนี้ก็จะปรากฏบังเกิดขึ้นกับท่านได้ท่านอาจจะได้โชคได้ลาภหรืออาจจะได้เงินทองก้อนใหญ่ก้อนโต ก็เป็นไปได้ก็นับว่าเป็นเดือนที่มีโชคมีลาภของชาวราศีเมถุนทุกท่านภายในช่วงนี้คิดว่าท่านอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกไว้รวมถึงคนในในครอบครัวของท่านนั้นก็จะมีความรักใคร่และมีความสมัครสมานสามัคคีกันอยู่ไม่มีการอิจฉาตาร้อนไม่มีการแข่งขันหรือว่ามีการแข่งแย่งชิงดีกันในช่วงนี้มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้มีเรื่องมีราวอะไรก็มาพูดมาคุยกันได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน นั่นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีในด้านอุปนิสัยชัยกอใจคอของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั่นท่านเป็นคนที่เข้มแข็งใจดีพูดจริงทำจริงเป็นคนที่เรียกว่าคบง่าย ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครท่านมีนิสัยชอบช่วยสังคมอยู่เสมอ ถ้าหากว่าใครเดือดร้อนท่านก็ช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆไม่เคยที่จะรังเกียจรังงอใครเพราะฉะนั้นการที่ท่านช่วยเหลือท่านช่วยทุกคน ชาวราศีเมถุนเรามาดูในด้านของการเงิน การเงินที่ท่านรอคอยนั้น มันก็มาสิ้นสุดลงแล้วไม่ต้องรอคอยกันอีกต่อไป ท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่หากว่าท่าน มีเงินเดือนอยู่แล้วก็ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ในช่วงนี้การค้าขายอีกเช่นเดียวกันเรียกว่า ถ้าหากว่าท่านทำงานในด้านของการค้าขายก็ถือว่าท่านมาถูกทางแล้วไม่ว่าท่านจะขายอะไรหรือท่านจะขายทางหน้าร้านขายทางออนไลน์อันนี้ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอย่างมากมาย เรามาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนการงานของท่านนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูมีคอยมีคนคอยประคับประคองช่วยเหลือท่านแต่คุณก็เป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาดอยู่แล้วเอาตัวรอดท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีไหวมีพริบ ทำอะไรก็มีความสำเร็จในเรื่องของการงานท่านทำแล้วนั้นก็จะมีผลดีเป็นผลที่มีความโดดเด่นและจะมีความรุ่งเรืองอีกในเรื่องของการงานนั้น จะทำลำบากแค่ไหนท่านก็ผ่านไปได้ ด้วยดีในเรื่องของการงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่มั่นคงอีกต่างหาก ท่าน ท่านเป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาดถึงท่านจะเป็นลูกน้องเขาก็ดีในช่วงนี้จะมีเจ้านายรักและให้ความเลื่อมใส บางทีก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกบางท่าน ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นชาวราศีเมถุนจะอยู่ในจุดยืนที่ดีเนื่องด้วยจะมีดวงดาว ต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้นจะมีความสำเร็จร้ายสิ่งหลายอย่างการงานการเงินนั้นจะมีความสำเร็จอย่างยิ่งในช่วงต่อไปนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนสำหรับในเรื่องของความรักคนรัก ที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็อาจจะเจอหรือว่าอาจจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณบางท่านนั้น จะมีคู่ในช่วงนี้บางคนนั้นก็จะพบรักที่แท้จริง และจะเป็นรักที่ยั่งยืนถาวรอีก ในด้านของความรักคนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ถือว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาท่านท่านจะเจอเจอเนื้อคู่ที่ดีอาจจะได้แต่งงานอยู่กินกันตลอดไปสิ่งที่ท่านเคยรอคอยนั้นก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีแต่ต่อจากนี้ไปสิ่งดีๆนั่นก็จะเข้ามาหาคุณสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีบางคู่ที่เรียกว่าคิดเปลี่ยนใจ อาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ครอบครัวของท่านนั้นต้องวุ่นวายได้บางคู่บางรายนั้นถึงกับเลิกลากันก็มีท่านระวังไว้บางคู่นั้น ที่อยู่กินกันมานานยังไม่มีบุตรในช่วงนี้ก็จะเป็นเดือนที่ท่านนั้น จะมีโชคมีลาภท่านจะมีบุตรก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของท่านนั้นจะมีความสุขที่ดี ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัย ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงนี้ต้องระวังการเจ็บป่วยอยู่บ้างบางท่านนั้นอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บ เกิดขึ้นได้ท่านจะ ท่านที่มีโรคประจำตัวในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบางทีก็ร้อนบางทีก็มีฝนมีลม เพราะฉะนั้นการกินการอยู่อีกเช่นเดียวกันในท่านระมัดระวัง อาจจะมีการท้องเสียเกิดขึ้นบ่อยครั้งให้ท่านระวังช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้น ในช่วงนี้จะมีเรื่องที่ต้องระวังนั่นก็คือการคบคน การคบคนนั้นห้ามไว้ใจแม้แต่คนเดียวหรือว่าแม้แต่คนใกล้ชิดสนิทกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราไว้ใจเขาเราอาจจะ ผิดหวังเขาอาจจะไม่จริงจังอะไรกับเราบางทีเขาพูดกับเราอีกอย่างหนึ่งแต่ในใจเขาก็คิดไปอีกอย่างหนึ่ง ก็ขอให้ท่านระวังคนพวกนี้ไว้ในด้านของการดำรงชีวิตของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสให้ท่านนั้นมันทำบุญทำทานหรือมันสวดมนต์สวดพรก่อนนอน ทำทานปล่อยสัตว์น้ำสัตว์บกอันนี้ถือว่าเป็นดี หรือให้เข้าร่วมกิจการในด้านของการทำกุศลทางวัดจะเป็นการเสริมดวงชะตา ของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้นให้มีความโดดเด่นและมีความแข็งแกร่ง เกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะมีพลังที่เข้มแข็งและมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปชาวราศีเมถุน ทุกท่านถ้าหากว่าท่านทำอะไรในช่วงนี้ก็ขออย่างเดียวอย่าประมาท ถ้าหากว่าท่านประมาทอาจจะเกิดอันตรายได้บางคนนั้นอาจจะเจอเจอ บางคนก็พูดจาที่เรียกว่าไม่ไพเราะหรือไม่น่าฟัง ก็อย่าไปใส่ใจหรือว่าอย่าไปใจร้อนใส่กับเขาในช่วงนี้สิ่งที่เลวร้ายก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะฉะนั้นให้ท่านทำใจเย็นๆไว้ในช่วงนี้อย่าใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเองในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกันแต่สำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือน มีนาเมษานี้ดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นและจะมีความสดใส หยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงของเดือนมีนาเมษาติดต่อกับสงกรานต์นี้นั้นชาวราศีเมถุนนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีผลดี การเงินการทองที่ท่านหยิบจับนั้นก็จะเป็นผลดีกับท่านทั้งนั้นในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันงานก็ถือว่าดีเงินก็จึงมีตามมาเพราะฉะนั้นทั้งงานทั้งเงินจะเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดาย เงินทองที่ท่านหาว่ายากนั้นท่านก็จะหาง่ายในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านเคยว่างงานตกงาน แต่ต่อจากนี้ไปท่านสมัครงานอะไรก็ย่อมได้อยู่เสมอท่านจะมีงานทำที่ดีและจะเป็นงานที่มีชื่อมีเสียงอีกด้วยในช่วงนี้ขอให้ท่านหมั่นขยันทำงานถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำท่านก็ยิ่งมั่งมีตั้งสถานะหรือว่าสร้าง ครอบครัวของท่านได้ท่านจะมั่งมีเงินทองเป็นผู้นำที่ดีในช่วงนี้หยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนให้เกียรติและมีคนให้ กำลังใจท่านอยู่เสมอถือว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนมีนานี้นับว่าโอกาสทองเข้ามาเยือนท่านแล้วท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบตัดสินใจได้เลยการลงทุนนั้น จะไม่เสียเปล่าจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายจะขายดิบขายดีจะมีคนเข้ามาสนับสนุนและจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่มาใช้บริการกันอีกมากมายเพราะฉะนั้น ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้ดวงของท่านดีแล้วให้ท่านรีบทำได้เลยลงมือทำได้ท่านจะทำอะไร ในช่วงนี้จะเป็นผลดีกับตัวของท่านในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างในเรื่องของการติดเชื้อติดหวัดมาจากที่อื่น อันนี้ท่านอาจจะเกิดเป็นที่เรียกว่าโดยฉับพลันโดยที่ท่าน ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกมานี้นั้น ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อเห็นดีเห็นงาม ก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี